สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับครูสมพงษ์เพ็งจันทร์นะครับ ในรายวิชาศิลปะ วันนี้เรามาทบทวนนะครับทบทวนกัน ในเรื่องของ การวาดทุกสิ่งใกล้ตัวนะครับทีนี้ตัวชี้วัดในการเรียนเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูจะพูด คร่าวๆไปนะครับพอเราเรียนมาแล้ววันนี้จะทบทวนนะครับ ข้อที่หนึ่งเราสามารถบรรยายรูปร่างรูปทรงในธรรมชาติ ในสิ่งแวดล้อมได้นะครับสองเราวาดภาพระบายสี สิ่งของรอบตัวได้นะครับสามเราระบุสิ่งที่ชื่นชมและควรปรับปรุงในงานทัศนศิลป์ได้นะครับอันนี้คือตัวชี้วัดของเรื่องนี้นะครับ ต่อไป ข้อที่หนึ่งรูปร่างรูปทรงในธรรมชาติเขาแบ่งออกเป็นสองอย่างนะครับ หนึ่งรูปร่าง สองรูปทรงนะครับเรามาดูรูปร่างนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งรูปร่างเนี่ย หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นภาพสองมิตินะครับสิ่งต่างๆในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในสิ่งแวดล้อมนั้น เราสามารถมองเห็นเป็นสองมิติ เรา เรียกได้เลยว่านั่นคือ รูปร่างนะครับ ส่วนรูปทรงเมื่อเราเห็นสิ่งต่างๆมีทั้งความกว้างความยาวความหนาความลึก เราจะบอกว่ารูปร่างไม่ได้นะเราต้องบอกว่าอันนั้นสิ่งนั้นคือรูปทรงนะครับ ส่วนรูปร่างเนี่ยมีแต่กว้างกับยาวนักเรียนจำไว้ดีนะ รูปร่างมี เฉพาะความกว้างกับความยาว รูปทรง จะประกอบไปด้วยความกว้างความยาวความหนาความลึกนะครับ ต่อไป ตัวอย่างนี้ไม่ต้องพูดนะครับตัวอย่างต่อไปเราสังเกตรูปร่างรูปทรงในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็จะสามารถ นำมาถ่ายทอดผลงานศิลปะ แบบง่ายๆได้นะครับโดยการ เราเอา รูปร่างรูปทรงในธรรมชาติ อาจจะเป็นดอกไม้จะเป็นผลไม้อาจจะเป็น ตึกรางบ้านช่องอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็สามารถนำมาสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะได้นะครับ ตัวอย่างเช่นรูปร่างรูปทรงในงานทัศนศิลป์ นะ ในตัวอย่างอันนี้เช่นเมื่อสมมติเราจะสร้างสรรค์เป็น ภาพวิวทิวทัศน์ เหมือนภาพตัวอย่างนี้ เห็นไหมนักเรียนจะเห็นไหมครับ มีทะเล เราใช้เส้นอะไร มาประกอบมีกระท่อมมีบ้านมีดวงอาทิตย์ มีก้อนหินโขดหินอะไรอย่างนี้ต้นไม้อะไรเนี่ยเราก็สามารถนำ รูปร่าง รูปทรงในงานทัศนศิลป์มาประกอบได้นะครับ นะต่อไปก็เป็น สิ่งของรอบตัว เมื่อกี้ เป็นสิ่งของใน สิ่งแวดล้อมธรรมชาติวันนี้มาดูสิ่งของรอบตัวเราก็สามารถที่จะ นำมา ใช้ เป็นแบบในการวาดภาพได้เช่นเดียวกันนะครับ มีอะไรบ้างสิ่งของรอบตัวเช่นพวกขวดน้ำแก้วน้ำแจกันดอกไม้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปข้อที่3การวาดภาพระบายสี สิ่งของรอบตัว นักเรียนดูตัวอย่างนะครับนักเรียนดูตัวอย่างทีนี้ สิ่งที่คุณครูจะย้ำนักเรียนก็คือดูขั้นตอนข้อที่1นะครับเวลาเราจะวาดภาพอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าลืม เราต้อง วาดโครงร่างก่อนนะครับวาดโครงร่างก่อนอันดับแรกเลยนะครับ เมื่อได้เป็นที่เราต้องการแล้วเนี่ย เราจึงค่อยลงรายละเอียดแล้วก็ระบายสีไปในขั้นต่อไปนะครับ อันนี้คือการวาดภาพระบายสีสิ่งของรอบตัวต่อไป <coughs> สิ่งที่ชื่นชม และสิ่งที่ควรปรับปรุง ในงานวาดภาพของตนเอง ขอบอกว่า ในการสร้างสรรค์ผลงานวาดภาพแต่ละชิ้นเนี่ย นะมันจะต้องมี อะไรมี การชื่นชม อยู่ในใจอาจจะเราชื่นชมเองอาจจะคนใกล้ชิดเพื่อนฝูง <coughs> ช่วยกันชื่นชมนะครับ แต่ ถ้าหากว่าชื่นดูผลงานของเราแล้วความคิดสร้างสรรค์ของเราแล้วเนี่ย ยังไม่เป็นที่น่าพอใจ นักเรียนควรทำอย่างไรครับ นะเราก็ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขในจุดนั้นๆนะครับ เพื่อที่จะให้ ภาพวาดของเราแต่ละชิ้นนี่ออกมาสมบูรณ์แบบนะครับและก็ยังช่วย ให้เราเป็นคนรู้จักการพัฒนาฝีมือในการวาดภาพนะครับ อันนี้คือเราต้อง คำนึงไว้ตลอดเวลานะครับในการสร้างสรรค์งานศิลปะ ต่อไป ทีนี้นะครับวันนี้ เดี๋ยวคุณครูนักเรียนทำแบบทดสอบพัฒนาทักษะนะครับ นะนักเรียนทำแบบ ทดสอบ พัฒนาทักษะนะครับมีอยู่10ข้อนะครับ เป็น ข้อสอบแบบปรนัยหรือว่าเลือกตอบนะครับให้นักเรียน ทำลงในกระดาษสมุดนะครับนักเรียนหากระดาษสมุดมา1แผ่นนะครับแล้วก็เขียนโจทย์ลงไป นะครับมาดูโจทย์ข้อที่1อย่างเนี้ย ข้อที่1ข้อใดคือการวาดภาพหุ่นนิ่งนะครับก็มี4ตัวเลือกนะครับ ให้นักเรียนเลือกมา1ตัว นะให้นักเรียนเลือกมา1ตัว หรือว่า1ข้อยกตัวอย่างเช่น ข้อที่1เนี่ยข้อใดคือการวาดภาพหุ่นนิ่ง พอนักเรียนเขียนโจทย์เสร็จนะครับนักเรียนก็เลือกเลย นะเช่นถ้าเลือกกอไก่ก็เขียนว่ากอไก่ วาด การวาดสิ่งของที่อยู่กับที่ไม่เคลื่อนไหว ถ้านักเรียนเลือกข้อนี้ ส่วนข้ออื่นไม่ได้เลือกก็ไม่ต้องเขียนลงไปในกระดาษนะครับเพื่อประหยัดเวลาของเราด้วย นะแล้วก็ไม่เปลืองกระดาษด้วย ไม่ต้องเขียนหมด ทั้ง4ตัวเลือกมันเสียเวลานะครับเพราะฉะนั้นคุณครูนักเรียนเขียนโจทย์เสร็จก็เลือกเฉพาะตัวที่นักเรียนต้องการนะครับ แต่ อย่าเขียนมาเฉพาะตัวอักษรนะครับบางคนนี่เขียนมาแต่ตัวอักษร เหมือน ข้อที่1ข้อใดคือการวาดหุ่นนิ่ง ตอบกอไก่จบอย่างนี้ไม่ใช่นะครับนักเรียนต้อง เขียนมาด้วยว่า ข้อกอไก่เนี่ยเขาว่าอย่างไรคือคำตอบที่ถูกที่นักเรียนเลือกมานะครับ นะพอจะเข้าใจนะครับ เหมือนข้อที่1เดี๋ยวคุณครูอ่านโจทย์ให้ฟังเที่ยวหนึ่ง นะครับข้อใดคือการวาดหุ่นนิ่งกอไก่การวาดสิ่งของที่อยู่กับที่ไม่เคลื่อนไหวขอไข่การวาดสิ่งที่เป็นธรรมชาติเท่านั้นคอควายการวาดสิ่งที่เกิดจากจินตนาการ งองูการวาดสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น พอนักเรียนเลือกก็เลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เขียนคำตอบต่อท้ายด้วยนะครับ หรือข้อที่2ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการวาดหุ่นนิ่ง หุ่นนิ่งก็คือหุ่นอยู่กับที่นะครับไม่เคลื่อนไหว นะกอไก่เลือกมุมมองได้ตามใจขอไข่แก้ปัญหาเมื่อผิดพลาดยาก คอควายพิจารณาขนาดได้อย่างมีสมาธิ และงองูพิจารณา แสงเงาได้อย่างมีสมาธินะครับ ส่วนข้อที่3สิ่งใดที่นักเรียนสามารถนำมาจัดหุ่นนิ่งในห้องเรียนได้ นะอันไหนข้อไหนที่สามารถนำมาจัดเป็นหุ่นนิ่ง ในห้องเรียนได้นะครับกอไก่ แปรงสีฟันกับยาสีฟันขอไข่ต้นไม้ คอควายคลื่น นะรูปภาพคลื่น งองูรถยนต์หรือรถเก๋งแล้วแต่นะครับ ข้อที่4 นักเรียนสังเกตดูนะครับภาพนี้ประกอบด้วยรูปทรงใด รูปทรงใดบ้างภาพบ้านเนี่ยประกอบด้วยรูปทรงอะไรบ้างนะครับกอไก่รูปทรงกลม ขอไข่รูปทรงอิสระ คอควายรูปทรงธรรมชาติงองูรูปทรงสี่เหลี่ยมและรูปทรงสามเหลี่ยมนะครับบ้านนี้ประกอบไปด้วยรูปทรงอะไร นะ ต่อไปข้อที่5เลยนะครับ ข้อที่5การวาดภาพธรรมชาติมีกี่แบบก1ข2ค3ง4มีกี่แบบครับการวาดภาพธรรมชาติ ข้อที่6ผู้ใดไม่ได้วาดภาพธรรมชาติใน4คนนี้ใครไม่ได้วาดภาพธรรมชาติครับ กอไก่แก้วตา วาดภาพน้ำตกจากจินตนาการของตนเอง ขอไข่ฟ้าใส ดูรูปถ่ายทางทะเล แล้ววาดภาพออกมานะฟ้าใสดูรูปถ่ายทะเลแล้วก็วาดภาพออกมา คอควายทารา วาดภาพดอกไม้ที่บานอยู่หน้าบ้าน งองูนาวิน วาดรองเท้าที่วางอยู่หน้าห้อง โอ้ยข้อนี้ยากมากนะครับผู้ใดไม่ได้วาดภาพธรรมชาตินักเรียนดูตัวสีแดงนะครับที่ขอเน้นที่โจทย์ตัวสีแดง นะ ต่อไปข้อที่7นักเรียนควรฝึกตนเองอย่างไรให้เป็นคนมีศิลป์ มีศิลป์ในที่นี้ก็คือมีศิลปะอยู่ในตัว นะเป็นคนที่รู้จักคิดทางด้าน วาดภาพวาดงานปั้นอะไรก็แล้วแต่นะครับเราเรียกว่าศิลป์ นะ นักเรียนควรฝึกตนเองอย่างไรให้เป็นคนมีศีล กอไก่นอนหลับฝันถึงภาพวาด ขอไข่ซื้อภาพวาดของศิลปินมาเก็บไว้ ศิลปินก็คือพวกนักวาดรูปนะครับ เขาเรียกว่าศิลปิน นะ หรือ นักร้องเขาก็เรียกศิลปินเหมือนกัน นะครับนักร้องหรือหนังตะลุงมโนราเขาก็เรียกศิลปิน วาดภาพเขาก็เรียกศิลปินนะครับ คอควาย วาดเลียนแบบผลงานของเพื่อนที่วาดเก่ง งองูออกไปสำรวจธรรมชาติแล้ววาดภาพที่เห็นอย่างรวดเร็ว นะครับถ้าเราอยากจะเป็นคนที่มีศิลปะในตัวเองเราควรฝึกตนเองว่าอย่างไรบ้างนะครับนักเรียน ลองคิดดูนะครับ <coughs> ข้อที่8 เพราะเหตุใดในภาพเดียวกัน ศิลปินจึงสร้างภาพออกมาแตกต่างกัน เหมือนโจทย์ข้อนี้ นะครับเพราะเหตุใดในภาพเดียวกันเนี่ยแต่ว่าศิลปินเนี่ยจึงวาดไม่เหมือนกัน นะเพราะอะไรกอไก่เพราะศิลปินไม่เข้าใจความหมายของภาพ ขอไข่เพราะศิลปินมองเห็นเส้นสีไม่เหมือนกัน คอควายเพราะศิลปินมีเชื้อชาติต่างกัน งองูเพราะศิลปินมีฐานะต่างกันนะครับ วาดภาพในภาพเดียวกันดูแบบเหมือนกันแต่เวลาออกมาเนี่ยทำไมไม่เหมือนกันนักเรียนลองคิดดูนะครับ ส่วนข้อที่9หากนักเรียนรู้สึกว่ายังสร้างผลงานได้ไม่ดี เขาจะเน้นตัวสีแดงไว้นะครับเขาจะเป็นคือไม่ดีนะครับ นักเรียนควรปฏิบัติตามข้อใด นะ หากว่านักเรียนรู้สึกว่ายังสร้างผลงานไม่ดีไม่เก่งไม่สวยไม่งามนักเรียนควรปฏิบัติตามข้อใดนะครับ กอไก่เลียนแบบผลงานของเพื่อน ขอไข่ให้คุณครูขอโทษให้คุณพ่อสร้างผลงานให้ คอควายค้นหาสาเหตุและแก้ไข งองู เลิกสร้างผลงานทุกชนิด ถ้าเรา ยังไม่เก่งในด้านงานศิลปะนักเรียน ควรปฏิบัติตามข้อใดนะครับลองคิดดูนะ สุดท้ายข้อที่10ข้อที่10เนี่ยในการปรับปรุงแก้ไขผลงานเมื่อกี้ ตอนเริ่มต้นคุณครูก็พูดแล้วว่าในการปรับปรุงผลงาน นะสำคัญที่สุด ข้อใดนำมาใช้ไม่ได้ ในการปรับปรุงผลงานของเราเนี่ยข้อไหนไม่สามารถนำมาใช้ได้เลย ก็มันฝึกฝนให้มากขึ้น ขอลดความพยายามลงบ้าง ขอเพิ่มความมั่นใจในตนเอง งองูเพิ่มความตั้งใจในการสร้างผลงานนะครับ มีทั้งหมด10ข้อนะครับให้นักเรียน เขียนลงไปในกระดาษสมุดเปล่า1แผ่นนะครับไม่ใช่ในสมุดวาดรูปนะครับให้ใช้กระดาษสมุดที่มีบรรทัดนะ แล้วก็ นักเรียนก็เขียนชื่อ นามสกุล ห้องปัจจุบันรายชื่อที่อยู่ห้องปัจจุบันนะครับห้องปกติ นะครับแล้วก็นำมาส่งในวัน ศุกร์หน้านะครับนำมาส่งในวันศุกร์หน้า นะครับนี่คือการทบทวน เรื่อง วาดทุกสิ่งใกล้ตัวนะครับสำหรับวิชาศิลปะนะครับ วันนี้ก็ คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืม นักเรียน ทำมาส่งด้วยตาม งานมอบหมายที่คุณครูมอบให้นะครับ ครับก็วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ